ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ไปรับหลานนะ เอฟ ซี ไปรับมิ้นน้อย ถึงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาแล้ว รถตู้มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว วินาทีมิ้นน้อย เจอ เบ๊ะ เอ๊ะ <laughs> สวัสดีเบ๊ะเลย <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปบายเพื่อนด้วย
มาเอาอันนั้นมาจะได้กดตรงนี้ เออจะได้กดตรงท่านี้
ไปขี่รถกับป้าแอนหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ท่า
แอนไหม ดีใจบ้าเห็นเบ๊อะเออยิ้มแฉ่งเลย
<laughs>
ไปกันขึ้นรถกับป้าแอนไหม ขี่กับป้าแอนไหมน่ะ
โอ้
อะไร
อืม
โอเคไปเราไปเบ๊ะมีอะไรด้วยนะ
อ่ะขี่กระเป๊ะ ขี่กระเป๊ะขี่กระเป๊ะ
ไม่มีอะไรมาด้วยนะไปไปดูกัน
โอ้ยวันนี้มีของฝากด้วย
ไปไป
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 โอ้วันนี้มีของอะไรให้มิ้นน้อยอุ้ย ของชอบมิ้นน้อยเลย เฮ้ย วันเนี้ย วันนี้ป้าวันนี้ป้าแอนกับเบ๊ะไปเซเว่นมา
มากระเป๋ามาหนักไหม
วันนี้วันนี้ป้าแอนกับเบ๊ะไปเซเว่นมามีของฝากมิ้นน้อยด้วยนะ เป็นของชอบของมิ้นน้อยเลยค่ะอุ้ยตื่นเต้นแทนจังเลย
เราไปดูกัน ว้า ดูกัน
อ่ะอันนี้ถ่ายอันนี้ถ่ายภาพนิ่งให้นะ
เจ
ไปไปเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุ้นกันลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรเนาะลุ้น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 
เดี๋ยวเราไปก่อน
ไปแล้วไปแล้ว เป็นอะไรเนาะมิ้นน้อยต้องดีใจใหญ่เลย
โอเค
เชื่อว่ามิ้นน้อยต้องดีใจเย้ อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นอุ้ยอุ้ย
ให้มันกินไหม
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยเบ๊ะซื้ออะไรมา
ให้มันกินไหม
เบ๊ะซื้ออะไรมา
โอ้ ถึงแล้ว
เร็ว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  ไหน
เอานู่นไงเรามีที่นั่งอยู่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในตู้เย็น
นู่น
อยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็นไม่ใช่อันนี้ เร็ว เออ
มี
ไหนสวัสดีป้าปุ๊กับสวัสดีแม่เปรี้ยวก่อน
สวัสดีด้วยสวัสดีแม่ก่อน
เอ
เอาเข้ามาเสียก่อนมา
ไปลูกไปไป เออ ไปเอ้ย
สวัสดีแม่ยัง
อ่ะหวัดดีแม่ก่อน
สวัสดีแม่ก่อนดิ เอ
เอหวัดดีป้าปุ๊ด้วยหวัดดีป้าปุ๊ด้วยสวยๆ
อ
อ๋อหวัดดีแล้วหวัดดีแล้ว
สวัสดีแล้ว
จ้ะหวัดดีแล้วหวัดดีแล้ว
โอ้สวัสดีเลยเพลแท้วันละติ
อ่ะ
เราไปดูกันไหม
อุ้ย
ว่ามีอะไร
อุ้ยลุ้นจังเลยลุ้นจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่
มีของฝากจากเบ๊ะมีของฝากจากเบ๊ะ
ใช่ ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววินาทีวินาที โอ้เอ๊ะ
ยังไงเอายังไง อ่ะไอ้นั่นขอบคุณค่ะด้วย
เดี๋ยวให้ดูรูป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 เอ๊ะ
พูดด้วย นี่ไง โอเคแกไปแกะตรงนั้นป่ะไปแกะตรงนั้นป่ะ
อุ้ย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 ได้แล้วได้แล้ว
เออ
อุ้ย
เออ
ได้แล้วพี่น้องนี่แหละของฝาก
ของชอบเลย
จากเซเว่น
ของชอบเลย ฮะ ยังไง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผีเสื้อ
นี่สิ่งที่เขาอยากกิน เอฟ ซี
โอ้ โอ้ โอ้มันมีสองไม้ด้วย
โอ้โห โอ้ ผีเสื้อ
จับจับ จับดีๆจับดีๆ
ว้าวอย่าทำอย่างนั้นลูกกัดเลย
กัดเลยกัด
กัดเลย อุ้ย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 
โอ้มันมันแบ่งครึ่งได
อุ้ย อุ้ย้แบ่งครึ่งได้
โอ
อ้
อร่อยไหม
ืม
โอ้โหถือให้หน่อยมันจะไม่ละลายก่อนแล้วลูก
<laughs> อื
อื
อ
ม
ถูกใจเลยถูกใจถูกใจ
อืม ฮะ
อืม
บีโบ้เหรอไม่รู้สิลูกบีโบ้
อืม <chuckles> โอ้โห อร่อยเลย อืม
เอาไม่ได้
น้ำยายใหญ่เลย น้ำยายใหญ่เลย โอ้โหกัดเลยกัดเลยกัด
กัดเลยลูกกัดกิน
เออ อืมอร่อยอร่อย เฮ้
เย็น
ยถูกใจแล้ว
กัดกินเลยกัดกินเลยมันจะได้ไม่ละลาย้
ใจแล ว อืม
แซ่บหลาย
กลับมาจากโรงเรียนได้กิน
อร่อย
อืม
กัดกินเลยกัดกินเลย ใช่เดี๋ยวมันจะละลาย
อืม
อย่างแซ่บเลย ว้าวอ่ะกินแล้วก็เปลี่ยนเสื้อหรอก
<laughs> อร่อย อร่อยเลย เฮ้ย อร่อยเลยงานเนี้ย อืม
อืม
<laughs> เออ
กัดกินลูกกัดกิน
เออ เออ เพื่อน เพื่อน
ไม่เป็นไรนี่ไหนทิชชู่อ่ะ
อ่ะเอาตรงนู้นตรงนู้น
ทำไมไม่ถอดชุดก่อนล่ะ
อืม
ถอดไม่ทันแล้วสิ
ไม่ทันแล้ว
อืม อ่ะ เออเช็ดลูก
ไม่เป็นไร
เช็ด อืม อืม
อันนี้กินเดี๋ยวมันละลาย
โอ้โห
โอ้กลัวมันเปื้อน
กลัวมัน กลัวมันละลายก็ต้องนั่งแบบนั้น
โอ้ กัดกินนะลูกมันจะไม่ละลาย
<laughs> อืมอืม
กัดกิน
เออ
โอ้อยากกินเด้น้ำลายไหลเด้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยาก
ไม่ดูเขากิน
เย็นเด้อยากเด้โอ้เฮาก็มีปีโป้อยู่ในตู้เย็นคือกันเฮาถ้ามิวมาเฮาจังกินจากของเฮา
เดี๋ยวก็
บ่ได้หัวซาเลย
ก็ต้อง ก็ไม่
บ่ได้หัวซาเลยอยาก
โอ้มันหยดหมดแล้วเนี่ย
อยากพูดอะไรก็แล้วแต่เธอ
<chuckles>
โอ้พี่มิวไลน์มาบ่ซื้อไอติมบ่
อืม
แม่ที่ช่วยมันยังไง
เสือบอกซื้อไอติมบ่วะ
ทำยังไง เอาอะไรหนูจะเอาไหน
เอา เอาสลับข้าง สลับอันบ้าง
โอ
สลับอันบ้าง
้
อืม อืม
นั่งนั่งกิน อืม
เอา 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 วิธีการนั่งกินไอติม
แบบดูลักษณะ
<chuckles>
สุขลักษณะ
เก็บข้างล่างด้วยลูกเอ๋ย
<chuckles>
เก็บข้างล่างด้วย
ไม่เป็นไรเราถ่ายข้างๆ
อืม อื้อฮือ อื้อฮือ ถูกใจ ถูกใจเลย อา <chuckles>
อืมอืมแล้วเราจับนะลูก เก๋แบบนั้นแหละ อร่อยไหม ถูกใจหนูไหม
อืม กัน อืม มา ถูกใจแล้ว ถูกใจแล้ว
ไปไปไปนั่งกินแล้วไปนั่งกินแล้ว หนูต้องกัดมันจะได้ไม่ละลายไงลูก
อืม อ่ะ ไม่แบ่งป้าปุ๊ไปลูก
เย็นคอ
โอ้เย็นคอ <laughs> บอกว่าบอกว่าไม่แบ่งป้าปุ๊บอก
เย็นคอจะคอ
เย็นคอ
ผู้ใดตัดผมหน้ามาให้
แม่มองงี้
<chuckles>
<laughs>
ยังไง
หากันได้เบิ่ง
ยังเย็นคอ
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
โอ้กินคำใหญ่ไป
เอฟ ซี ท่านมากค่ะ
หากระเบิ่ง
สวัสดีค่ะ